แต่งหน้าไปทำงานกันทุกคน ไปทำงานที่เราไม่ได้รักแต่ว่าต้องไปนะ เป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนจะพักร้อน หลังจากนี้ก็จะพักร้อนสามอาทิตย์นะ พักร้อนหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าอาทิตย์ก่อนอาทิตย์หลังเป็นวันหยุดอยู่แล้วไง ก็เลยดูเหมือนว่าแบบเออได้พักนานอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วมันเป็นวันพักร้อนผสมกับวันหยุดนะ ก็เมื่อคืนนะเราได้อีเมลจากหัวหน้าให้ทำใบความเสี่ยงใหม่ว่าผู้สูงอายุคนไหนมีความเสี่ยงอะไรบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำตลอดใช่ป่ะ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นปกติเป็นงานของพยาบาลทุกคนแหละ แต่ด้วยความที่เราอะอยู่ประจำเวรดึกอะเราก็เลยต้องทำทุกเดือน แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมี complain อะไรจากหัวหน้าว่าเออที่เราทำอะมันผิดนะ แล้วเขาแล้วเดือนนี้เราก็ทำเขาปกติเขาจะบอกว่าให้ทำให้เสร็จก่อนวันที่สิบของเดือน แต่เดือนนี้เราทำเสร็จตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็คือ ก็เราคิดว่าเออเราก็รับผิดชอบงานของเราเนอะป่ะแบบทำให้เสร็จจะได้จบๆไป ก็คือเดือนนี้ก็จบไปใช่ป่ะ แล้วเมื่อวานวันที่สิบสี่หัวหน้าเขียนอีเมลมาบอกว่าให้ทำให้เสร็จภายในวันที่สิบห้าแล้วก็ให้ดูหน่อยว่าทุกคนมีความเสี่ยงที่จะพลัดตกหกล้มหมดเลยหรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำเราเขียนไปว่าทุกคนมีความเสี่ยงที่จะพลัดตกหกล้มหมดเลย เราก็เลยไม่เข้าใจไม่เก็ตว่า ว่าเราทำผิดหรอ หรือว่าหัวหน้าไม่ได้วะ อีวันที่เราทำไปวันที่หนึ่งคือหัวหน้าลาป่วยพอดี เราก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะเราทำผิดหรือว่าหัวหน้าไม่ได้ใบนั้นกันนะ เพราะเราทำแล้วก็ใส่ไว้ในช่องของหัวหน้านึกออกปะแล้ววันนั้นหัวหน้าไม่อยู่ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงเขาไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยเขียนอีเมลตอบกลับไปว่า แบบฉันทำตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไปแล้วนะ แล้วก็แบบคุณอยากให้ฉันทำใหม่ เพราะมันไม่ถูกต้อง หรือว่าคุณไม่ได้รับใบนั้นกัน แบบไม่รับใบที่ฉันทำอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องความเสี่ยงพลัดตกหกล้มอะไรเงี้ย เขาบอกว่าให้ตรวจสอบว่าทุกคนมีความเสี่ยงทุกคนเลยเหรอ แล้วก็เครื่องหมายตกใจสามอัน เราก็ไม่เข้าใจ เราก็ถามเพื่อนร่วมงานเมื่อคืนว่าเธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ เพื่อนร่วมงานคนอื่นนะ ผู้ช่วยนะที่ขึ้นเวรด้วย ถามว่าฉันขอความคิดเธอหน่อยว่าเธอคิดว่าทุกคนมีความเสี่ยงไหม เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าใช่นะ ก็ทุกคนนะ แต่วันนี้เพื่อนที่เป็นพยาบาลมาตอนเช้ามารับเวรใช่ป่ะ เราก็ถามนางอีกว่าฉันขอความเห็นเธอหน่อย เดี๋ยวขอตั้งใจเกลี่ยเลยนะหน้าเหี้ยมากตอนนี้เป็นคราบไปหมด อ่ะเพื่อนพยาบาลมาเราก็ถาม ถามว่าฉันขอความเห็นเธอหน่อยว่าเธอคิดยังไง ฉันว่าทุกคนมีความเสี่ยงหมดเลยนะที่จะพลัดตกหกล้มอ่ะ มันก็ต้องระวังทุกคนปะ ไม่งั้นเราจะทำ เราจะเดินราวคนไข้ทำไมล่ะ ใช่ปะ เราก็เดินราวเนื้อส่วนหนึ่งก็คือดูว่าเออเขาอยู่บนเตียงดีไหม หลับดีไหม ไม่ได้อยู่บนพื้นใช่ไหมอะไรเงี้ย เพื่อนร่วมงานคนพยาบาลก็บอกว่าหัวหน้าเคยบ่นแล้วครั้งนึงว่าแบบเหมือนโกรธอะที่เราทำว่าทุกคนมีความเสี่ยงที่จะพลัดตกหกล้มอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ไม่เคยรู้เลยว่าหัวหน้าไม่ชอบใจเรื่องที่เราทำว่าทุกคนมีความเสี่ยงที่จะพลัดตกหกล้ม เราก็เลยไม่เข้าใจว่าที่หัวหน้าให้เราทำอะเพราะว่าเราทำผิด ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าหัวหน้าไม่ได้ ไม่ได้ใบจากที่เราทำตอนต้นเดือน เราก็เลยได้ทำใหม่วันนี้เช้าแบบรีบๆลนๆนะ เพราะว่าตอนแรกเราเขียนอีเมลไปหาเขา แล้วเราก็ตั้งใจจะลบเมลนะ ที่ที่เราเขียนไปบอกว่า เธอฉันทำผิดหรือว่าแบบคุณอยากให้ฉันทำใหม่ เพราะว่าฉันทำผิดหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รับของเดือนนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเดือนนี้ฉันทำไปแล้ว แล้วก็ในความคิดฉันนะ ฉันว่าทุกคนก็มีความเสี่ยงพลัดตกหกล้มหมดเลย ฉันแบบตอนแรกไม่รู้ไงว่าเขาเขาไม่ชอบใจเรื่องนี้ แล้วก็ตอนแรกอ่ะจะลบอีเมลทุกคนรู้ป่ะ ตอนแรกเราก็มา get กับเพื่อนเลยใช่ป่ะ อ๋อหัวหน้าไม่ชอบใจ ก็เลยจะลบอีเมลที่ที่เขียนไปว่าเออฉันก็เข้าใจว่าทุกคนมีความเสี่ยงพลัดตกหกล้มนะ แต่ว่าลืม หัวหน้าก็เลยได้อ่านอีเมลไปแล้วมั้ง ว่าอ้าวอีนี่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเขียนอะไรตอบกลับมา หรือว่าเขาจะปล่อยเลยดำเลยนะ ก็นั่นแหละ ทุกคนคิดว่ายังไงอะ ผู้สูงอายุอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบปีเนี่ย ทุกคนคิดว่ามีความเสี่ยงที่จะพลัดตกหกล้มทุกคนไหม ส่วนตัวคิดว่ามีเนาะ แต่เพื่อนร่วมงานคนที่เราถามอะพยาบาลอะนะ นางก็บอกว่าจริงๆก็ทุกคนแหละ แต่ว่าไม่ทุกคน คือเหมือนแบบว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังทุกคน แต่ว่าไม่ให้เขียนลงไปในในทุกคนอะไร แล้วไม่เข้าใจว่าเอ้า ก็ในเมื่อเราเฝ้าระวังทำไมเราจะเขียนไปไม่ได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็นั่นแหละ ในเมื่อหัวหน้าไม่ชอบใจก็ทำใหม่ให้หัวหน้าชอบใจนะ <coughs> แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะ ประเด็นคือทำทุกเดือน เราทำทุกเดือนมา นานแล้ว หัวหน้าไม่เคยมี feedback อะไรกลับมาเลยว่าอ๋อมันไม่ถูกนะ นู่นนี่นั่น ไม่รู้ไปบ่นกับใคร แล้วเราก็ไม่รู้ เราก็ทำเหมือนเดิมทุกเดือน ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร อยู่ๆเดือนนี้ก็เลยมีปัญหา ก็เลยงง ว่าเอ้า ต้องการอะไรจากฉันเอ่ย แล้วเมื่อวานมีคนรับป่วยสามคนใช่ไหม แล้ววันนี้เวรเช้าก็เลยเหลือแค่ห้าคน แล้วก็มีผู้สูงอายุอะไรเงี้ย ตอนคืนที่เขาเปียก เปื้อนเชิงเปื้อนฉี่อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเปลี่ยนชุดไปเลย แล้วก็ปูเตียงใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาติ๊กในใบว่าเออทำแล้วนะ แบบว่า แล้วตอนเราส่งเวรเราก็พูดว่าเออเหลือแค่เปลี่ยนแพมเพิร์สกับใส่กางเกงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย ก็คือช่วยเหมือน feel ช่วยเวรเช้าไปในตัวอะไรเงี้ย แล้วเวรเช้ามาก็ทำเป็นดู แล้วก็ทำท่าแบบกระฟึดกระฟัดอะไรเงี้ย แล้วก็พูดประมาณว่า นี่มันไม่ถูกต้องนี่ ผู้หญิงคนนั้นเอ่อ คนนั้นเขายังไม่ได้ใส่กางเกงเลย คือคนที่เราไม่ได้ใส่กางเกงให้อะตอนแรก มันดึก มันยังดึกอยู่ประมาณตีสามที่นางเปื้อนอะไรเงี้ย แล้วเราก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรใช่ปะ แล้วเขาก็จะนอนต่อเราก็เลยไม่ได้ใส่กางเกงให้ แล้วก็เผื่อว่าเวรเช้าจะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สมันจะได้ไม่ต้องมาถอดกางเกงรุงรังกันอีกเนอะปะ เราก็เลยปล่อยตามนั้น แล้วเขาก็เข็นรถเข็นออกมาเอง มันก็เลยได้ออกมาจากห้องโดยที่ไม่มีกางเกงอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเป็นพูดว่ามันก็ไม่ถูกต้องนี่ ก็ยังไม่เสร็จนี่ แล้วจะมาติ๊กทำไม ก็คือมันจะมีใบชาร์ตชื่อคนไข้ว่าคนไหนเสร็จแล้วคนไหนไม่เสร็จอะไรเงี้ย แต่เราติ๊กไป ติ๊กถูก แต่เราบอกเวร บอกตอนส่งเวรแล้วว่า เหลือแค่เปลี่ยนแพมเพิร์สกับใส่กางเกงนะอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานที่ขึ้นกับเรานางไปติ๊กว่าเสร็จแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าเสร็จหรือไม่เสร็จ เพราะว่าตอนที่ได้มีเหตุการณ์ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าปูเตียงกันนะมันคือต้นเวมันคือ มันคือการลาวคนไข้ครั้งแรกอะเราก็คิดว่าอันนั้นมันไม่นับ เพราะมันคือเพิ่งจะต้นเวรเอง มันก็ไม่นับว่าเป็นการทำแล้วปะหรือนางไปแอบทำตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าก็แยกกันทำงานไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้วนางก็ถูกติ๊ก ชื่อคนนี้ถูกติ๊ก แล้วอีเวนเช้าก็ทำหน้าแบบกระฟัดกระเฟียดว่าแบบ มันถูกต้องไหมน่ะ ที่ติ๊กอะอะไรเงี้ย นี่บอกไม่รู้ อีกคนหนึ่งเขาติ๊ก แล้วนี่ก็ทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้าเฉยๆ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์เดียวกันเลย คือเราช่วยเวรเช้าเช็ดตัวตอนคืนมันมีคนแบบ ไหนๆก็ไหนๆก็เปียกแล้วอะแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมา <coughs> ใส่เป็นชุดนอนอีกครั้งหนึ่งนึกออกปะไหนๆก็จะต้องเปลี่ยนชุดอะเพราะว่าเขาเปียกใช่ปะเขาเปื้อนอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนชุดกลางวันไปเลย แล้วเวรเช้าก็ complain ว่าคนนี้ไม่ต้องทำทำยังไงก็ก็เปียกอยู่ดีอะไรเงี้ย ไม่เห็นจะต้องทำอย่างนี้เลย ก็คือเปียกก็คือทำใหม่ไปดิ หรือถ้าเราทำแล้วเกิดเขาไม่เปียกก็ถือว่าโชคดีถูกปะก็คือเวรเช้าไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเวรเช้าต้องการอะไรจากเรา เดี๋ยวจะต่อไปนี้จะไม่ช่วยเลยแม้แต่คนเดียว คนไหนเปียกเปื้อนเปลี่ยนใส่ชุดนอน ให้เวรเช้ามาทำเองจบ บางทีอ่ะเราช่วยเขาทำไปแล้วใช่ปะแต่เวรดึกอ่ะ <coughs> เราต้องส่งเวรตอนตอนหกโมงเราก็ต้องเริ่มเริ่มปฏิบัติการเร็วนึกออกปะตีสี่ตีสี่ครึ่งก็ต้องเริ่มดูคนไข้คนแรกแล้วอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันก็ไม่ทันถูกปะแล้วเหมือนพอสมมุติว่าเราทำเข้าไปทำตอนตีสี่อะตีสี่ตีสี่ครึ่งเงี้ย แล้วกว่าเวรเช้าจะเข้าไปอะก็ประมาณเท่าไหร่หกไม่ใช่หกโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย จากตีสี่ถึงเก้าโมงเงี้ยมันห้าชั่วโมงไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเปียกนึกออกปะก็แทนที่คนไหนที่เราทำไปแล้วก็อาจจะเข้าไปก่อนไปใส่กางเกงแล้วก็พาเขาออกมาห้องอาหารนึกออกปะเราเวรดึกอ่ะจะให้เราไปพาเขาออกมาห้องอาหารเลยมันก็ใช่ที่จะให้เขามานั่งจ่องตั้งแต่ตีสี่ถึงแปดโมงเช้ากว่าจะมีอาหารเช้าเนี่ยนะทำเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเป็นตัวเองตัวเองอยากทำแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเป็นตัวเองเป็นคนแก่ตัวเองอยากให้ พยาบาลพาออกมานั่งตั้งแต่ตีสี่เพื่อรอกินอาหารแปดโมงเช้าปะก็ไม่ แล้วทำไมถึงทำไมถึงอยากให้เราทำงานหรือต้องการอะไรจากเราอะไม่เข้าใจเหมือนกัน หรืออยากให้เราเช็ดตัวให้มากกว่านี้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย แล้วทำหน้าตากวนตีนมากเลยวันก่อน วันก่อนเราเราส่งเวรเสร็จใช่ป่ะแล้วทุกคนก็ยืนหมดเลยยืนชิดกำแพงรอบเลยเราก็ถามว่า ไม่นั่งไม่นั่งกันหรอทำไมไม่นั่งล่ะอะไรเงี้ยก็ถามดีๆปกตินะเชิดอีเนี่ยอีคนอีคนที่ถามเราเมื่อเช้าเนี่ย ปกติเราก็ไม่ได้อะไรกับนางนะ เฉยๆ นางไม่สบายอยู่ด้วย เป็น น่าจะเป็นมะเร็ง แล้วก็เหมือนเคยป่วยไประยะยาวครั้งหนึ่ง แล้วก็มาทำงาน แต่อีคนนี้มันขี้เกียจหลายทีแล้ว เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งที่ตอนนู้นเกือบจะคริสต์มาสอะ ที่เรายังอยู่เวรบ่ายอยู่อะ แล้วเรายังทำงานไม่เสร็จยังเดินหัวซุน เราเป็นพยาบาลยังเดินหัวซุนอยู่เลย อีผู้ช่วยสองคน ไปติดไฟห้องอาหาร เราเดินออกมาจากห้องผู้สูงอายุถือแพมเพิร์สออกมา ช็อกว่า อ้าว อีผู้ช่วยทำไมไม่ช่วยกูทำงานวะ ทำไมกูถึงได้วิ่งหัวซุนเปลี่ยนแพมเพิร์สคนนั้นคนนี้พาคนนั้นคนนี้ไปนอน แล้วอีผู้ช่วยไปติดไฟห้องอาหารทำไม ตอนนั้นเราน่าจะพูด อีพวกนี้ต้องเจอของจริง แล้วถ้าพูดเกิดการพูดเกิดขึ้นแล้วทะเลาะกันนะ เราว่าสถานการณ์นี้เราไม่ผิด งานยังไม่เสร็จเลยมึงไปติดไฟได้ยังไง น่าจะทะเลาะกันแล้วให้ลงไปถึงหัวหน้าไปเลย แต่ก็นั่นแหละก็ดี ปกติอีคนเนี้ย เพื่อนร่วมงานที่ขึ้นเวรดึกกับเราชอบพูดว่าเนี่ย ฉันไม่ชอบนางเลย นู่นนี่นั่น เราก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ เราก็ไม่ได้พูดเสริมว่าเออฉันก็ไม่ชอบหรือว่าแบบนางก็ดีนะ หรือว่าแบบเออนางอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่เคยพูดเสริมนะ ก็คือเฉยๆแบบขี้เกียจไปร่วมในสงครามด้วยนึกออกปะ ก็แบบเราไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่เกลียดอะ ก็เฉยๆอะ แต่ตอนนี้เริ่มเกลียดละ เริ่มเกลียดด้วยแล้ว แล้วคนพวกเนี้ยนะ เวลาไปประชุมใช่ป่ะ หัวหน้าพูดอะไรนะ ขัดหัวหน้าตลอดเลย มันทำไม่ได้หรอก มันไม่ work หรอก นู่นนี่นั่น ยังไม่ทันทำเลย ก็นึกออกปะ มันไม่ได้สิ่งที่หัวหน้า plan น่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เขาก็ plan เพื่อที่จะให้เรามีการทำงานง่ายคุณภาพดีขึ้นนู่นนี่นั่นใช่ปะ อย่าง อย่าง อย่างตอนเนี้ย ก็คือเวลาส่งเวรไม่ให้ผู้ช่วยเข้ามาในห้องพยาบาล เพื่อให้พยาบาลมีสมาธิในการรับส่งเวรใช่ปะ เคยได้ยินพูดว่ามันไม่ work หรอก ส่งเวรกันนานขนาดเนี้ย กว่าจะได้เริ่มงาน ปกติก็ไม่ได้เริ่มงานเร็วนะ ปกติก็เริ่มงาน คือจริงๆเวรผู้ช่วยเริ่มแต่หกโมงครึ่งใช่ปะ แต่ปกติเริ่มงานเจ็ดโมงกันตลอด เพราะว่าไปสูบบุหรี่แล้วก็เมามอย ตอนเราอยู่เวรเช้าเราก็ไม่เริ่มก่อน เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า เอ้า ในเมื่ออีพวกนี้ยังสูบบุหรี่กันอยู่เลย แล้วทำไมเราต้องไปเริ่มก่อนนึกออกปะ เราก็เลย เราก็เลยเริ่มหกโมงด้วย หก เจ็ดโมงด้วย ทั้งๆที่นั่นแหละ ก็ไม่ได้สูบบุหรี่กับเขาหรอก แต่ก็ไม่อยากเริ่มก่อน เพราะรู้สึกว่าออกตัวก่อนก็เหนื่อยก่อนนึกออกปะ แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นในเมื่อคนอื่นยังแบบ แล้วพอไปออกตัวก่อนนะ เคยไปออกตัวก่อน อี อีผู้ช่วยคนหนึ่งที่แบบแก่วิชาหน่อยก็แบบว่า จะรีบทำทำไม เขายังนอนกันอยู่เลย แล้วสุดท้ายก็ทำไม่ทัน แล้วสุดท้ายทำไม่ทันก็บอกว่า โอ๊ย งานมันเยอะมาก ทำไม่ทันหรอก ทำไม่ได้หรอก มึงไม่ได้ทำค่ะ มึงอู้ แต่ก็นั่นแหละ ไม่ชนะหรอกอีพวกเนี้ย พูดไปก็ไม่ชนะ เพราะว่าหมุนอยู่ในโลกของตัวเอง ตัวเองดีที่สุดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คนนี้แหละที่เคย ที่เคยบอกเราว่ากลับไทยซื้อของมาฝากหน่อย เราไม่ได้ซื้อมาฝากเพราะว่าเราเข็ด เพราะเราเคยจ่ายตังค์ซื้อของวันเกิดให้คนไปหลายรอบมาก แล้ววันเกิดอายุสามสิบปี ปกติคนที่เนี่ยวันเกิดอายุสามสิบปีมันจะเป็นเรื่องสำคัญใช่ปะ แล้วเราเกิดเราเทิร์นสามสิบที่เนี่ย ก็ไม่เคยได้อะไร ไม่เคยได้ของขวัญ ไม่เคยได้ แล้วตอนเรามาครั้งแรกเราก็เคยเอาอะไรมาให้เป็นของฟงของฝาก แล้วก็ไม่เคยได้อะไร คนอื่นไปเที่ยวพักร้อน หยุดไปเป็นหมื่นครั้ง ก็ไม่เคยได้อะไร เราก็เลยเลิก เลิกที่จะซื้อของฝาก แล้วนางก็ทวง นางก็บอกว่า อ้าวแล้วของฝากฉันล่ะอะไรเงี้ย ก็บอกว่าไม่มี นางก็ทำเหมือนแบบ เหมือนไม่พอใจอะ งงไม่เข้าใจ อะไร ไม่เคยซื้ออะไรให้กูเลยสักอันนึง ไม่เคยได้อะไรจากนางเลยดีกว่า เบื่อมากทำงานที่นี่ สิ่งที่เกลียดที่สุดคือเพื่อนร่วมงาน อ๋อ และอีเพื่อนร่วมงานคนที่มันฝาก คนที่มันบอกว่ามันอยากได้ของฝากอะ เราไม่ได้ซื้อให้มันใช่ป่ะ แต่เราซื้อให้ผู้สูงอายุคนที่เราแบบว่าชอบชอบกันสนิทกันอะไรเงี้ย เราซื้อมาฝากแล้วกระเป๋าอะมันเขียนว่าไทยแลนด์ นางน่าจะรู้ว่าอันนั้นเป็นของฝากจากเรา ก็คิดดูเอาละกันขนาดผู้สูงอายุเขายังได้ของฝากอะ มึงเป็นเพื่อนร่วมงานมึงไม่ได้คิดเอาเหอะ ว่ามึงแบบอยู่ในระดับไหนของชีวิตฉันอะไรอย่างงี้ ช่างมันเถอะ อดทนนิดหน่อยเดี๋ยวก็ลาออกแหละ <coughs> มันเสียสุขภาพจิตเนาะ อยู่คนแบบประสาทแดก ไปทำงาน สู้วันสุดท้าย สู้ สู้กับอะไร <laughs> โอเค บ๊ายบาย